ບ້ານຢູ່ໃສນີ້ ໄປ
ทำใจไม่ได้
โว้ เออ ສະບາຍທຸกคน ພົບກັບຊ່ອງ Tonoetchannel เนาะ นี่ก็สิมาลิ้นตาดหาดชายขาวเนาะ อยู่กับแขกเวียงจันทน์ ขึ้นกับแขกเวียงจันทน์ นี่ก็ถือวันอาทิตย์เนาะ คนก็หลายเนาะ คนมาเที่ยวหลาย มีวันอาทิตย์วันพักผ่อน น้ำมันก็บ่หลายปานใดเนาะ น้ำใส น้ำใสไหลเย็นดี อู้ อยู่ภูสูง อู้ ไปเทิงยังงามอยู่เทิงภูผาอยู่เทิง เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ สำหรับผู้ใดที่มาเนาะ ตาดหาดทรายขาว บ่ต้องถือของอยู่ของกินมาเนาะ อยู่นี่มีครบอาหารการกิน ถือมาเพิ่นก็บ่ให้เอาเข้าเนาะ ถึงบ่เอาเข้าเราก็ลักเอาเข้าเนาะ พวกเราด้าน <laughs> เพิ่นว่าบ่ให้เอาเข้าเราก็ลักเข้า นี่ตำบักหุ่งแซ่บ
ไปเพื่อเจอห้ามเอาเข้า
ๆ ผู้สาวงามๆ ปู้ ผู้สาวขายตำ นี่ก็มีกงเบ็งลิ้นพอเนาะนี่ กงเบ็งนี่เท่าไหร่สาว เช่าเท่าไหร่ บ่ได้ให้เช่า ลิ้นฟรี ให้ซื้อเลย ห่วย <laughs> ให้ซื้อมาเลย เท่าไหร่ล่ะซื้ออัน
ที่แรกกลับบ้านเลย
ฮะ 15,000
ที่
45 โอ้ คิดว่า 15ซื้อเอาเลย
โอ้ดีครับ
แกกินหัวกันหัวบ่ดี ที่15ซื้อกงเบ่งกับแถมเบอร์ผู้ขายพร้อม เดี๋ยวน้อง ตำบักหุ่งแซ่บๆ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะ คนมาลิ้นหลายพี่น้องเนาะ ซึ่งห่างจากตัวเมืองก็ประมาณ 45 กิโลเมตร ตาดหาดทรายขาว นี่ก็คนหลาย ผู้แซ่ผู้สาวมาเต็มมื้อนี้ เล็กน้อยเต็มมื้อนี้ มาลิ้นน้ำ ຕູບເຕັມเนาะตูบเนาะวันอาทิตย์มันเสาร์อาทิตย์มันตูบเต็มเสาร์อาทิตย์คนหลายบ้านอยู่ไสนี่ไป
ทำใจไม่ได้
โว้เออม่วนหลายเนาะมีแต่ภาษาเด็กเนาะที่ฮอดตอนยังน้อยเลยเบิ่งเขาลิ้นเหรอที่ฮอดสมัยยังน้อย10ปลายปี14 15ปีมาจากบ้านใดเนาะมาได้ไสนี่
อันมาแต่เวียง
มาได้เวียงบ้านได้อยู่เวียง
พูนทอง
พวนทอง
พนทองซิตี้
ตอนเซลตี้โดดโอ้ธรรมดากลางปีกสิอีกโอ้ปีกหักระบบครับมักซื้อเรือกับร้อยหน้ากล้าตัวบ่ครับตัวมานี่ตัวไหนบ่นี่โอ้ตาจนแดงระวังเด้อค่อยๆเด้อวางขี้หินเฮ็ดค่อยๆค่อยๆระวัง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 ตาม
บ่ต้องย่านเกะ
เฮ็ดซื้อหยังซื้อหยัง
เปิ้น
ฮะ
เปิ้น
เปิ้นมันซื้อเรื่องของซื้อหยัง
เกะ
สกิ
ยูกิ
ยูกิซื้อบ้านเกาหลีพ่อไปเกาหลีบ่ซื้อบ้านเกาหลีพ่อไปเกาหลีเหรอ
ไอ้ตั้งให้
ซื้อ ยูกิอันนี้เปิ้นซื้อนี่เกาหลีพ่อไปเกาหลีบ่ซื้อยูกิพ่อไปเกาหลีแม่ไปเกาหลียูกิ
โดรน
ยูกิยูกิจักปีละยูกินี่
11
11ปีเปิ้ลจักปี
3
13ห่างกันอ๋อระวังด้วยเรื่องต่ำขี้หินนะ
อ้าวสู้
11กับ13ปีเฮ็ดบ่น้อยนะกำลังเป็นบ้าวแล้วนี่กำลังเป็นบ้าวนั่นก็เสียโซดเลยเป็นบ้าวนี่ <laughs> ไปไป
บ่ฟังบ่ฟัง
หายหัวมา
ออก YouTube ก่อน อ่ะอยู่เร็วกันเอ้ยแก๊กแว่นแหละขึ้นมา เอาจับ
ขึ้นมากี่เด้อ
จับจับจับเออไปขึ้นไปจับเปลี่ยนคนเปลี่ยนคน
หายหัวได้หัวได้หัว
เออเก็บ
สำหรับคลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ข้าพเจ้าเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่า สำบายดี บ๊ายบาย เจอกันคลิปใหม่ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย ไป